อ่าเม V5 เอม V12
โอ้โห สวัสดีค่ะ เอมค่ะ V12 นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่โหวตให้เอม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอมมาตลอดนะคะ ทั้ง4อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะบอกว่าดีใจมากทุกๆครั้งที่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็มีคนมาเชียร์ ไม่ว่าจะมาเชียร์เอมหรือเชียร์เพื่อนๆเงี้ยมันหันไปแล้วมันเหมือนแบบ เรามีแรงขึ้นมาอีกครั้งนึงค่ะ เพราะว่าทุกทั้งอาทิตย์แบบพวกเราก็ซ้อมกันหนัก แต่พอได้เห็นแฟนคลับได้เห็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยมาให้แบบให้กำลังใจพวกเราก็รู้สึกดีมากเลย ก็อยากขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับขอโทษก็ถ้าเอ็มทำอะไรไม่ดีไป เพราะว่าอยู่ในนี้บางทีเราก็ลืมตัวเนาะอาจจะพูดอะไรที่ไม่ดีหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ดีก็ขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็จะสัญญาว่าจะฝึกซ้อมมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเล่นให้น้อยลง เพราะว่าทีนี้ก็เจอเพลงหินอีก2เพลงค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เอมด้วยนะคะ แล้วก็โหวตเอม V12 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยมากเอมการบ้านอย่างหนึ่งคือเอมต้องพูดแล้วหายใจบ้างพูดให้ช้าลงหน่อยและพูดให้โทนเสียงที่ต่ำกว่านี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะ โอเคต่อไปก็